โอ้ยเขาแข่งก่อน
ปิ้ง
แล้วแหละพี่น้องเมนูปิ้งแบะครับ ต้มปลานิล
เออ เบอร์สบายผู้สาวนะ
เอาลงรถ กินรถ
เอาไหมเอา
มีปิ้งหมูนะอีกพี่น้องเอ้ย สดสดซีซาซาซีเอ้ย
จากก่อนมูเลย
ซาโลดน้ำนะ
ทั้งหมูทั้งไก่
ทั้งหมูทั้งแบะ
ไปดีปะลุง
ต้องใช้ตอนแรกเนี่ยต้อง
กินอิ่มแล้วก็เมื่อบ่
กินอิ่มก็เมื่อแบบนี้
เพื่อเลยสิแกงมีดน้ำลังบอกแกงได้ผ่า <laughs> เอามีดโลดนะ
แต่งสุดก็ลง
เอามีดพอดี
เอามีดโลด
ไก่
มีดจะเข้าขาวเลยสิ
อย่าไปเดือน
ฮะ
มีดจะเข้าขาว
ขอวะ ไก่ก็ง่ายง่ายเนาะพี่ไก่ทำเรียมัน
ยื้อเอาขาวกันเลย
อันนี้ไปป่าท่ากระโหลก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กาจะมันขาด
มันขาด แบบว่ามันหยาบๆแล้วมันกลายเป็นขาดเนาะ
แม่
เป็นหนึ่งห้อง บ่ไหวเดือนเลย หน้าพังยังตะกี้ว่า10 ปลายไปแล้วเจ้า <laughs> ไปแล้วมา
นับขึ้นได้เลยบ่
ตัวนี้แจวันผีแบะ เพิ่งจะกินปิ่งแบะค่ะวันมันหันแห้ง ฉีดยามา2 เข็ม กินแบะแกว่าเศร้า
มันจะตื่น ร้านเขา
มันปิ้งไก่มันบ่มีแดดแล้วมันเหม็น ย่างมันเหม็นมันบ่แดด ไก่จายข้าห้างแม่ลูกอ่อนจ้ะ
อืม
ตายหักเรื่องเลย
ไม่เป็นหอม
อันมัวมันจุบลงน้ำเลยหายใจไม่ได้ตาย
เวลาสองตัวจะเห็นอยู่ ตายไปแล้ว
ตายเลยตัวกูอยากอะไร
เออมาค่ะมาโคก
โอ้
วัดสองเลย
ลูกอีเผือกบอก
เดี๋ยวลงแม่ ลงเบิ้ง
บูลงกินอยู่หลุมบู
ปีแบะกระแสบอยู่ได้เฮ้ยคือจะหยาบหยาบบ่ ตาชี้จ้ะ
เมื่อเช้ามันได้ อิ่มมันแล้ว
ก็ต้มก็กินหวานก็กิน
อิ่ม อิ่มข้างง่าย
เป็นอะไรนัวหรือจาง ยืดขายืดขาออกมาทีเดียว มันหนัก ยืดเอากันเองเพียงเออ พ่อกับปวดหัวนอนล่ะ มาได้ติดต่อจากลูกโอ้ ละอุ
เออสาวแรงนะลองโตแล้วเท
หยังไก่นะ ไปอ่านกินไก่กูอีกแล้ว โคตรนะมึงไก่30 หมัด อ่านกินไก่กูอีกแหละ
อ่านเลยเนาะ
มาเอิญนะเอาผู้บ่าวมานำ นี่บ่
มาหาเสียแล้ว
บ่ดำมาเอิญ แดดกระแดดเกิน กินข้าวใหญ่ๆหน่อยสิ กินข้าวใหญ่ๆแน่
ได้จังอ้วนบ่
คำหน่อยคนนี้แล้วต้องคำใหญ่
ตะกี้จะเพิ่นตุ้ยเพิ่นขาว เดี๋ยวทั้งจอยทั้งดำ
อืม
เป็นเห็ดหน้าเห็ดหน้าลาย ผมคิวลงหมด
มันจะกินนั่นพวกเพชรจำแดงมาบ่
อีเซมึงไปทำอะไรมา
มาหาหลอกผู้ชายมา
หืม สงสัยดึงผู้ชายเข้าห้อง
โอ้ยแนวมันตอนนั้นน่ะ
แบบผู้ชายไปกับหอกมาแลนโลด
อืม
มาแลนปุ๊บได้แลนไปหลอกก่อน
ซียังเหงาแอวอยู่แล้ว
อืม
ซีว่ากำลังตรวจมาดี
ว่าเรื่องผู้ชายนะไว้
ฮะ
แต่ว่าเรื่องอันลูกก้านะมันจะคอยได้ไหน
กลัวให้ยายแปรมา ยายหาแปรมาฮื้อเด้อกับมาฮื้อแล้ว ส่งกันน้องซีมากพี่น้องเอ้ย
ถูก
เมื่อนะมาสื่อคุยกับผัวสอนถ่ายมา อาจจะคือมาน้ำผัวเจ้า เจ้าจีใส่ในสาย ใส่ผาดมานำมันนี่แหละมันเรียกผาดจะทางหนา ผาดจะทางหนาเลย
มือหายพวกเขาแบบเดียว
อืม มันอยากให้ผัวไปคนเดียว
ประมาณเลย
อืม เอาหมายปลามัน
มึงเคยจะบอกอยากไปอันนี้ สุดท้ายไม่ได้ไปครับ
ทำเรื่องนะทำน้ำหนา คนแจะแสะ
แห้งเกิดไปทางเอา
แต่ว่าเพิ่นสิแห้งได้เมื่อคืน
ว่าแห้งกับแข็งเปียกเพราะเป็นบอลทางเปื่อนเบิดแข็งเปียก
แห้งเปียก
เอาเบิ้งเนาะ
เป็นเสือเพียง เสือลงมาเดียว
ตกว่า
ฝนจะตก
ตกว่าสิอากาศดีอ้าวฮ้อนเนาะ โอ้ยฮ้อนจนตับสิแตกพี่น้อง
ส่วนดำหน้าฮะมันแบบคึบไป ช่วงนั้น
ฮ้อนจังแหละไว้
มันคึบ
เป็นกระใส่เบิดมือเว้นแล้วเนาะ
เออบัดมือบัดเว้นเมื่อเฮาบ่อยู่น่ะเด้เมื่อเฮาไป งานบวชนะ
อืม
ก็เพิ่นแต่หน้าสี่ให้สองเถาเพิ่นน่ะ
นี่น่าสีให้ผม
สองเถาเพิ่นได้
บัวระดำนาไว
เออบ่ทันเห็นเราดำมา
ที่มาดำนาทางสุรินทร์ให้ไว
ฉันจะลกกะ
ไว้ได้
อันนี้บ่จำพอ
ยังไวกว่าเฮาอีก
อืม
แต่จะเหมือน
จะละถอนยังได้ปักยังได้
อืม ไก่ตอดเขายังบ่ปานบ่ จับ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 
เห็นแต่สองท้องไหวไหว
ดำหน้าไว้เหรอ
นาไว
แซ่บมีต้มปลา เจียงยังวะไก่เชื่อ เชื่อ ห่วยบัจิถายัง
เออเพิ่น
เฮาไปกินไก่อย่างอยู่
หมดลายโตเลยนะ ไก่
บัวลอยอยู่ปอกอยู่ต้นหนึ่ง อื่นนั่น
โอ้เสียงการช่วยขายที่ลงมาเตะสั่นซื้อไป
ลงมาเนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยหลายๆคอมเมนต์ได้ตอบบ่ตรงบ่ทันก็บ่ว่ากันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย แต่แลนใต้แลนเนื้อเมื่อยเดียว
เอาอื่นละ
ได้คนงานมาซอย ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นมาดึง แล้วก็มื้ออื่นก็จักสิได้จักคนคนดำก็ได้ จักสิโลกาทันหรือบ่กะก็ทอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันว่ายากก็ยังบ่ยากคันว่าง่ายก็คือบ่ง่ายจังได๋
จากเก๋เนาะ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี หลังจากกินข้าวเสร็จกับท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆเนาะแล้วก็ รอให้แดดอ่อนได้จักหน่อยพี่น้องก็สิพากันลุยกะ อย่างหน่อยก็ได้ผู้50นี่ใครได้เนาะสองคนได้100น้องซีกับน้องปุ๋ยเอ้ยน้องซีกับแม่น้องเดือน น้องซีก็เกือบบ่รอดเกือบโตนงานว่าซั่นมาบ่เห็นเจ้าของ พากันนอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพอ <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยมันแดดคันบ่แดดน่ะบ่เมื่อยเฮ็ดเวียกก็ได้ อมน่ะยาน่ะซื้อมาให้น่ะ ลูกชายก็เบิ่งงัวท่าลุกแล้วก็บ่ได้พักแล้วนะลูกชายก็ได้เป็นไข้ก็ได้ โพนเสี่ยวก็ได้พู้สิไปไสอะน่ะ เซาไข้แล้วลงหามตัดผมนะหามเด้อ
อืม
ก็ซื้อน้ำเขียวมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปเขาโรงเรียนสิตัด
กินหวานกินข้าวต้มหวานกินน้ำเขียว พักผ่อนจักคราวเนาะพี่น้องพู้ พอดีแท้ก็นอนเตอะๆอยู่เทิงพู้ แดดแรงแรงพี่น้องเอ้ย ขี้เมฆก็คือว่าหลายอยู่หั้นบ่ไปปกตะเว็น กฐินก็เดี๋ยวจะให้พ่อเมือจอบก่อน โอ้ย บ่ได้กล้าได้นาญ้อน
มันเบาเลย มันบ่ได้เป็นหยัง
เป็นห่วงลูกพี่น้องเอ้ย
มันนอน
ไปหาหมอก็บ่ได้เสียดายดอกพี่น้อง หมอว่า FC ว่าบ่ต้องเสียดายดอกว่าซั้น เงินละแสนบ่แสนพี่น้อง500,000หั้นบ่ได้เสียดายดอกพี่น้อง คะแนนเซา สลบเป็ด เจอกะเฒ่า <laughs>
ง่าย30
อย่างบ่ได้ให้มันได้ผู้50ยังไคเด้อ
ก็ง่ายก็ง่าย30
มื้อแลงสิไปหาคนงาน มื้ออื่นให้มาได้มื้ออื่นได้ อย่าไปว่าถิ้มกูได้
ตน
มึงโตนมื้อแลงกูสิบ่จูดเรือนมึงให้มึงโตน
ตนเงินก่อน โอ้ยบ่จูดโลดเงิน
เรือนเห็นหลังน้อยอยู่บ่ เรือนเห็นหลังน้อยอย่าไปจูดถิ้มสิไปอยู่ไสอยู่ห้องน้ำบ่สิ
ก็ฮุบก็ฮุบอยู่เพียน่ะ
ฮุบมาอยู่เถียงกูบ่
อืม
มาโลด คันว่าง่ายก็คือบ่ง่ายเนาะสิเนาะ กะคันว่าบ่ยากก็คือว่ายาก จักสิลาคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจั่งจักหน่อยจั่งลงกัน มันยังแดด ประมาณ2 โมงจั่งลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็บ่ายๆกว่า2 โมง 2 โมงกว่า
หาว่า 3 หาว่า2 โมงบ่ต้องลงดอกมื้อ
<laughs> มื้ออื่นจั่งลง <laughs> หูดากกูนี่แหละ
อื่นถึงลง
ให้มันได้50สิ อย่างบ่ได้ก็ให้มันได้ผู้ละ50กับแม่เดือน ให้มันได้100กูก็สิบ่ได้บ่จัก20ลงไปนี่ มันได้ผู้50ยังไคได้
50ก็ย่างไปออกเพื่อไป
ยังตาย ออกก็ออกก็ได้เฮ็ดได้
หาสิ
หน้าก็นับไปนับมาว่า10ปลายแต่20ปลาย หน้าออกบ่
นำเป็นหมด
หน้าออกอันหน้าออกลูกพวก
หน้าออกลูกหน้าออกบ่ มันโพดอะดิร้อน ผู้
ภาวนาสิไปให้
อีเตี้ยอากาศร้อนแรงดูพี่น้อง ลูกอีเผือก ไปนอนมึงดูหน้าตามีแต่หนวดแต่เคราอุ้ยหึนเด้ออีหมอมึงเอ้ยหึนเด้อ นอนใส่ก็บ่นอน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี แดดแรง ผู้